สวัสดีญาติผู้ใหญ่และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขอต้อนรับค่ะเข้าสู่งานพิธีมงคลสมรสค่ะของคุณนันทชาติรพัฒน์นะคะหรือว่าคุณฟูตี้และคุณมนชัยขันแก้วค่ะหรือว่าคุณบอลนั่นเองนะคะจากการคบหาดูใจค่ะของทั้งสองท่านนะคะมาเป็นระยะเวลาหนึ่งจึงได้เกิดงานมงคลเช่นวันนี้นะคะดิฉันพลอยพัชยมนบุญหลักคำค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรดูแลทุกท่านนะคะซึ่งพิธีสงฆ์ในช่วงเช้าเราได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและนะคะในวันนี้ดิฉันจะขออนุญาตมาแจ้งกำหนดการค่ะสำหรับงานวันนี้ด้วยนะคะหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเป็น พิธีแห่ขันหมากนะคะกันในช่วงเวลา 8:24 น.ค่ะตอนนี้เป็นเวลา 7:45 น.นะคะยังคงเหลือเวลาอยู่อีกประมาณ40 นาทีนะคะระหว่างนี้นะคะทุกท่านก็สามารถที่จะพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยนะคะแล้วก็ เจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวนะคะระหว่างนี้ก็ถ่ายภาพหรือว่าอยากจะถ่ายภาพกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราด้วยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะหลังจาก การแห่ขันหมากในช่วงเวลา 8:24 น.แล้วนะคะเราจะเริ่มต้นด้วย พิธีด้วยฤกษ์อันเป็นมงคลค่ะจากนั้นนะคะฝ่ายชายก็จะผ่านประตูเงินประตูทองนะคะเข้ามาสู่นะคะบริเวณทางด้านในค่ะเพื่อทำการสู่ขอเจ้าสาวของเรานะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปรับตัวเจ้าสาวค่ะมาร่วมพิธีนะคะ สำหรับพิธีของเราก็จะเริ่มด้วยการพิจารณาสินสอดค่ะพร้อมกับสวมแหวนนะคะในช่วงเวลา 9:09 น.ด้วยนะคะก่อนที่จะเป็นพิธีรับไหว้ค่ะและหลั่งน้ำพระพุทธมนต์นั่นเองนะคะเพื่ออวยพรให้กับคู่บ่าวสาวค่ะในนามของเจ้าภาพเองค่ะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะที่วันนี้ทุกท่านได้มาร่วมเป็นเกียรติค่ะสักขีพยานในงานมงคลเช่นวันนี้ด้วยนะคะและในช่วงนี้ทุกท่านค่ะทางบ่าวสาวของเราเนี่ยค่ะแล้วก็ทางเจ้าภาพค่ะได้จัดเตรียมนะคะได้จัดเตรียมค่ะทั้งข้าวต้มนะคะแล้วก็เครื่องดื่มไว้ให้ทุกท่านแล้วหากท่านไหนนะคะอยากจะต้องการทานข้าวต้มนะคะจะอยู่บริเวณฝั่งทางด้านโน้นนะคะสำหรับเครื่องดื่มค่ะจะอยู่ บริเวณทางด้านหลังนะคะจะมีทั้งน้ำอัดลมค่ะแล้วก็มีเป็น น้ำเปล่าด้วยนะคะส่วนใครอยากจะทานเป็นข้าวต้มค่ะจะอยู่โซนทางด้านนี้เดี๋ยวพิธีกรขออนุญาตไปดูก่อนเลย <laughs> นะคะเดี๋ยวขอไปดูก่อนเลยค่ะ มีแซนด์วิชด้วยนะคะเชิญได้เลยค่ะญาติผู้ใหญ่ทุกท่านค่ะเชิญด้านในได้เลยเรามีแซนด์วิชนะคะมีข้าวต้มด้วยทุกท่านสามารถตักทานได้เลยค่ะพร้อมกับเครื่องปรุงเชิญหยิบได้เลยค่ะ เชิญได้เลยนะคะนั่งทานบริเวณด้านในก่อนก็ได้นะคะหรือว่าด้านนอกตรงนี้ได้เลยนะคะระหว่างนี้ก็ให้ทุกท่านสามารถที่จะรับประทานนะคะอาหารว่างค่ะสำหรับเจ้าภาพที่เราเตรียมไว้ให้บริเวณด้านในกันก่อนได้นะคะเมื่อถึงใกล้ฤกษ์เวลาในการตั้งขบวนขันหมากค่ะดิฉันจะมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งให้ทุกท่านได้เตรียมตัวกันค่ะ ค่ะแขกญาติผู้ใหญ่ด้านในได้เลยนะคะเชิญเลยค่ะหรือว่าเพื่อนๆของบ่าวสาวต้องการอยากจะถ่ายภาพนะคะกับเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวของเราก็เชิญได้เลย บริเวณด้านในนะคะข้าวต้มแล้วก็แซนด์วิชของเราจะอยู่บริเวณทางด้านในค่ะ ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะสำหรับท่านไหนค่ะที่รับประทานอาหารว่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับญาติผู้ใหญ่ฝ่ายชายค่ะ รวมตัวกันที่บริเวณทางด้านหน้าได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านได้ไปจัดตั้งขบวนขันหมากค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็ได้มีฤกษ์เคลื่อนขบวนขันหมากนะคะในช่วงเวลา 8:24 น.ค่ะ เป็นฤกษ์อันเป็นมงคลนะคะที่ทางเจ้าภาพของเราและเจ้าบ่าวสาวนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราค่ะได้ นะคะจะเตรียมไว้ เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ญาติฝ่ายเจ้าบ่าวค่ะได้ทำการจัดตั้งขบวนขันหมากรอบริเวณทางด้านหน้าได้เลยค่ะ ส่วนญาติฝ่ายเจ้าสาวนะคะและเพื่อนเจ้าสาวค่ะเตรียมตัวได้เลยนะคะท่านไหนที่จะกั้นประตูค่ะนะคะมารับสายกั้นประตูที่บริเวณด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ จะมีทั้งหมด4ประตูค่ะที่ทางเจ้าสาวของเราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวจะมีพี่ทีมงานออแกไนนะคะช่วยจัดให้ว่าจะให้ประตูของเรายืนอยู่ตรงไหน ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะยังคงรอเวลาค่ะอีกประมาณ14นาทีนะคะอีกประมาณ14นาทีนะคะจะได้ฤกษ์ในการเคลื่อนขบวนนะคะเป็นขบวนของมหาเศรษฐีค่ะที่วันนี้นะคะเดินทางมาไกลเลยนะคะไกลมากจากทางด้านหน้าตรงนี้นะคะมาสู่ขอเจ้าสาวแสนสวยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะใกล้เวลาที่จะ เคลื่อนขบวนแล้วนะคะ นาทีนะคะเพื่อนเจ้าสาวค่ะตั้งด่านไว้รอเลยนะคะมาร์กจุดไว้รอเลยค่ะตรงไหนเป็นตรงไหนนะคะ และสำหรับวันนี้เองนะคะ ทางฝ่ายหญิงของเราค่ะก็ได้เตรียมนะคะคู่มงคลค่ะที่จะมารอรับขันหมากนะคะซึ่งเป็นคุณปู่แล้วก็คุณย่าค่ะของฝ่ายเจ้าสาวนะคะนั่นก็คือคุณปู่ทกลค่ะอดีตผู้อำนวยการที่นะคะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะและคุณย่ากรองการนะคะอดีตนักวิชาการ ศุลกากรชำนาญการค่ะนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญทั้งสองท่านเรียน เชิญบริเวณทางด้านหน้ารอค่ะแล้วก็วันนี้นะคะกับ ผู้ที่เชิญขันหมากนะคะถือพานเชิญขันหมากค่ะนั่นก็คือพี่สาวนะคะของเจ้าสาวของเราค่ะ คุณนันทนัทนะคะติรพัฒน์ค่ะ เวลาอีกประมาณ5 นาทีค่ะ ได้ยินเสียงขบวนขันหมากมาแต่ไกลเลยนะคะ เดี๋ยวเหลือเวลาอีกประมาณ4 นาทีค่ะ ขบวนขันหมากใจเย็นๆนะคะเรา รอลากเวลาสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตรอเลิกเวลาอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราจะให้ เวลาในโทรศัพท์มือถือนะคะที่เป็นเวลาโลกที่ตรงกันกับทุกๆคนค่ะ เหลือเวลาอีก2 นาทีนะคะ ขันหมากเต้นรอไว้ก่อนได้เลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ใจเจ้าบ่าวคืออยู่กับเจ้าสาวแล้วนะคะ แต่ขบวนขันหมากยังมาไม่ถึงเลย
เอาพร้อมหรือยัง เอาพร้อมนะ หิ้วให้มันดังๆเลยนะ
เหลือเวลาอีกประมาณ10 นาทีนะคะเพื่อนเจ้าสาวค่ะ ตั้งบ่าไว้รอเลยนะคะณจุดนี้เลยนะคะไหนกันไป เดี๋ยวขออนุญาตรอเลิกเวลาอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราจะให้ เวลาในโทรศัพท์มือถือนะคะที่เป็นเวลาโลกที่ตรงกันกับทุกๆคนค่ะ เหลือเวลาอีก2 นาทีนะคะ โอเค อีก1 นาทีค่ะ โอเคค่ะขณะนี้นะคะเราได้เลิกเวลาอันเป็นมงคลแล้วค่ะในเวลา 8:24 น.ค่ะได้เวลาเคลื่อนขบวนขันหมากค่ะ
อ้าวเสียงอึกทึกโครมมาทำอะไรกันครับ
วันนี้จะเอาขันหมาก เงินขันหมากทองขันหมากเงินล้านมาสู่ขอหลานสาวลูกสาวบ้านหลังนี้ค่ะ มาขอลูกสาวบ้านหลังนี้ค่ะ
ครับ แล้วมีอะไรมาแลกกันบ้างมาขอลูกสาวที่เนี่ย
อ๋อของมาแลกก็มีลูกชายที่ดีที่สุดที่จะมามอบให้บ้านหลังนี้ค่ะ
ครับ ยินดีต้อนรับครับครับเชิญครับ
ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวให้นะคะเจ้าบ่าวค่ะได้แตะรับขันหมากเดี๋ยวฝากนะคะพานไว้กับคุณ ได้ค่ะฝากไว้กับคุณพ่อก่อนนะคะแต่รับขันหมากเพื่อเชิญขันหมากเข้าบ้านขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ แล้วต้องมีขวัญถุงให้กับผู้เชิญขันหมากด้วยนะคะนี่ด่านแรกของเราโอ้โหสองซองไปเลยขอบคุณค่ะไม่เป็นไรแค่แตะเฉยๆค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะขันหมากโอเคเข้าไปบริเวณด้านในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวขอน้ำค่ะรดต้นกล้วยต้นอ้อยของเราหน่อยค่ะเชิญค่ะ เอากล้วยอ้อยนะคะรับน้ำแล้วก็นะคะสามารถที่จะเอากล้วยอ้อยเนี่ยเข้าไปด้านในได้เลยเอาละค่ะขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับคู่มงคลของเราด้วยค่ะวันนี้คุณปู่แล้วก็คุณย่าทั้งสองท่านนะคะ แล้วก็ วางด้านในได้เลยค่ะเชิญด้านในค่ะกล้วยอ้อยเดินเข้ามาด้านในได้เลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราจะเจอกับด่านแรกก่อนที่จะเข้าไปสู่ขอเจ้าสาวบ้านนี้จะต้องทำยังไงดีแต่ละด่านเขามีทีเด็ดอะไรนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากด่านแรกเลยค่ะเจ้าบ่าวคะเชิญค่ะคุณแม่คะเฒ่าแก่คะญาติผู้ใหญ่คะเชิญเลยค่ะด่านแรกขอไมค์หน่อยมาเลยค่ะเพื่อนเจ้าสาวของเราว่าไงคะ เพื่อนเจ้าบ่าวมาใกล้ๆตรงนี้ <laughs> มาใกล้ๆตรงนี้มาช่วยเจ้าบ่าวหน่อยเร็วเพื่อนเจ้าบ่าวมาเลยเพื่อนเจ้าบ่าวมาเลยนะคะอันนี้ไงเพื่อนเจ้าบ่าวมาแล้ว ใช่ค่ะเข้าไปได้เลยเข้าไปได้เลยเมื่อกี้นะคะใช่ค่ะขันหมากเข้าไปได้เลยนะคะ ใช่ค่ะขันหมากเข้าไปได้เลยโอเค เดี๋ยวเตรียมตัวรอแป๊บหนึ่งนะคะคนไหนคะขยับเข้ามาด้านหน้าค่ะ เพื่อนเขาเอาขันหมากเข้าไปข้างในก่อนแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวมีคนถือนะคะน้ำให้เพื่อนเจ้าบ่าวมาค่ะเตรียมตัวรอได้เลยนะคะ โอเคเพื่อนเจ้าสาวของเราพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ <laughs> เราจะใช้เวลาตรงนี้ค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ แม่อยากจ่ายแล้วค่ะลูกถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะว่าไงคะด่านนี้ด่านแรกของเรา
ค่ะขอ5คำให้เจ้าสาวค่ะ
หาคำให้เจ้าสาวคำว่าอะไรดีใช่ไหมโอเคเจ้าบ่าวพูด5คำให้เจ้าสาวเป็นประโยค นับก่อน
ประโยคเหรอ
ใช่5คำ
ไม่ใช่พยางค์
พยางค์5พยางค์5พยางค์โอเคขอโทษค่ะเจ้าบ่าว
รักมากๆนะครับ
รักมากๆนะครับโอเคครบไหมเดี๋ยวพูดอีกครั้งหนึ่งแบบดังๆอีกทีหนึ่ง
รักมากๆนะครับ
รักใครคะ
รักเจ้าสาวครับ
เจ้าสาวชื่อ ฮะ
<laughs> พุตตี้ครับ
ด่านนี้เป็นไงให้ผ่านไหมคะ
ผ่านค่ะ
ผ่านค่ะเอาค่ะส่งมาเลยค่ะ เพลงมา ผ่านแล้ว เฮ้ ไป มาด่านสองค่ะ ฮัลโหล ด่านที่สองค่ะ โอ้ภาษาไทยไม่เอา ให้พูดสามภาษาเลยค่ะ ให้พูดสามภาษาเลยค่ะ
ก็เขาเป็นคนอีสานแล้วก็บอกภาษาอีสานก่อนอย่างแรก
ภาษาอีสานว่าจังไหน
ภาษาอีสานค่ะ
คอยฮักเจ้า
ภาษาที่สอง
พี่บ่าวรักเจ้าอะไรนะI love you ไหม I love you
I love you ภาษาที่สามคืออะไรคะ
ภาษาญี่ปุ่นที่มึงชอบดูอ่ะ กับแอนิเมะอะที่มึงชอบดูอ่ะ
เพื่อนเจ้าบ่าวเดี๋ยวเพื่อนเจ้าบ่าว
ไม่พอถามมีคางด้วยเปล่า
<laughs> ภาษาญี่ปุ่นเหรอคะภาษาอะไรคะ
ภาษาจีนภาษาจีนครับ
ภาษาอะไร โอเคภาษาจีน
หมอไอ้นี่
โอ้ไอ้นี่
ก็ ให้โชว์ความแข็งแรงมากเท่านั้นเลยค่ะ
ความแข็งแรงเป็นอะไรดีคะ
แบบขึ้นแล้วลงอะ
ขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลง <laughs> อ่ะขึ้นแล้วลงทำไง <laughs> ไม่ใช่ค่ะ
วิดพื้นค่ะวิดพื้น
วิดพื้นแล้วรักเจ้าสาวเท่าไหร่บอกมาก่อนรักเจ้าสาวเท่าไหร่ถ้าไม่อย่างนั้นทำวันนี้ไม่จบแน่นอนรักเท่าไหร่ดีตอนนี้อยากรักเท่าไหร่
รักเยอะแต่ร่างกายไม่ค่อยไหวเลย
<laughs> เข่าไม่ไหวเนาะ
เขาไม่ไหว
เข่าไม่ค่อยไหวเอากี่ทีกี่ที
เอา 10แล้วก็เพื่อนก็อีก10
ได้แบ่งกันแบ่งกันนะคะเจ้าบ่าว 10
แบ่งให้เพื่อนช่วยได้ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่เพื่อนเราหนึ่งค่ะเจ้าบ่าว10ค่ะโอเคลุกนั่งใช่ไหมคะลุกนั่งเหรอหรืออะไรวิดพื้นเหรอโอเควิดพื้นได้ค่ะโอเคเอาเพื่อนเจ้าบ่าวช่วยค่ะเอาเจ้าบ่าวมา พร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วไป1 2 3 3 3 3 4 4 5 6 7 8 8 9 10เย้ขอเสียงปรบมือค่ะ โอ้ นี่ไงรักเกินนะคะรักเกินเราก็เลยให้แบบเกินเกินไปเลยค่ะโอเคด่านนี้เป็นไงคะเพื่อนเจ้าสาวผ่านไหมคะ
ผ่านค่ะ
ผ่านค่ะ ด่านต่อไปไม่ต้องวิดพื้นแล้วนะคะไม่ไหวแล้วนะคะเราต้องทำกันอย่างอื่นแล้วค่ะอ่ะโอเค ด่านต่อไปว่าไงคะ เพื่อนเจ้าสาวคืนเองแล้วค่ะ
อยากดูความแข็งแรงของเอวหน่อยค่ะว่าเป็น
คราวนี้ดูของเอว ให้ใครเต้นให้เจ้าบ่าวเต้นสิเขาจะดูเอวเจ้าบ่าว มีท่าไหมคะ
มีเพลงค่ะมีเพลง
มีเพลงทำตัวอย่างให้ดูได้ไหมคะไม่ได้ <laughs> เอาว่า
เทพสามตาค่ะพี่
เต้นเพลงเทพสามตาเทพสามตาค่ะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนเจ้าบ่าวค่ะฝากถือนะคะโอเค <laughs> เดี๋ยวพาธูปเทียนแพของเรากระจายค่ะ เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอารักเพื่อนหรือเปล่าอ๋อเพื่อนเจ้าบ่าวเอามา มานะคะ โอเค พร้อมไหมคะ โอ้โห ไป เออ เออ เอวด้วยเขาอยากดูความแข็งแรงของเอว
คุณพ่อบอกคุณแม่อยากให้แม่นั้นเลิกเล่นหวย ช่วยแม่ฉันได้ไหม
ถ้าหมุน
เรา เอา ทำงานแม่แอบหลังบ้านเอาเงินซื้อหวยอะงวดนี้แม่
ได้ไหมคะได้ไหมคะด่านนี้โอเคได้ค่ะ สุดยอดคุณแม่คะ <laughs> ลืมซองแล้วค่ะ โอเคด่านถัดไปนะคะก่อนที่เจ้าบ่าวของเราจะขึ้นเวทีนะคะมาสู่ขอเจ้าสาวของเราค่ะอีกหนึ่งด่านค่ะเชิญเลยค่ะ
อันนี้ก็ให้ยิ้มหวานๆให้เจ้าสาวแล้วกันค่ะ
เจ้าสาวอยู่ไหนเจ้าสาวอยู่ไหน อยู่ดู ยิ้มหวานๆให้เจ้าสาวเจ้าสาวโบกมือหน่อยค่ะ เจอกันแล้วเจอกันแล้วนะคะแต่เดี๋ยวยังไม่ได้ให้ไปรับตัวนะคะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะประตูนี้ไม่มีแค่ยิ้มเฉยๆก็ได้แล้วโอเคค่ะคุณแม่ค่ะเชิญค่ะ <laughs> ด่านนี้สองซองพอไหมคะ
พอไหมพัตเตอร์พอไหม
ให้เขาร้องเพลง
อ่ะ
เออ
อ๋อ มีคน request ค่ะ
ค่ะว่าอยากฟังสักหนึ่งบทเพลงให้เจ้าสาวค่ะ
หนึ่งบทเพลงค่ะ
หนึ่งท่อนหนึ่งท่อนให้เจ้าสาวนิดนึงหรือจะเป็นเพลงของตัวเองก็ได้นะคะนี่คือศิลปินท่านหนึ่งค่ะ
ไปฟังตอนนี้ร้องอะไรอ่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจเจ้าบ่าวหน่อย ว่าไงคะ
เอาสั้นๆนะ
ค่ะได้ค่ะ
รักเธอจนหมดทั้งหัวใจ
สั้นค่ะสั้นเท่านี้เลย
จริงจริง
น่ารักมากอ่ะโอเคค่ะเชิญเลยค่ะ นะคะโอ้โห ด่านนี้ปังมากค่ะ น้อยแต่มากนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณเพื่อนเจ้าบ่าวทุกท่านด้วยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะคะเจ้าบ่าวของเราบริเวณด้านบนเวทีค่ะและขอเรียนเชิญนะคะสำหรับคุณพ่อและคุณแม่ของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวค่ะบริเวณด้านบนเวทีนะคะเพื่อเข้าสู่พิธีสู่ขอนะคะอย่างเป็นทางการค่ะขอเรียนเชิญคุณพ่อนะคะสุพัฒน์ติรพัฒน์ค่ะคุณแม่เวียงสุดาติรพัฒน์นะคะคุณพ่อประวิทย์ขันแก้วค่ะและคุณแม่จำเนียนขันแก้วค่ะบริเวณด้านบนเวทีค่ะ